สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเบลมีสินค้าดีๆจะมาแนะนำหรือว่ามานำเสนอทุกคนนั่นเองจาก BC Event ค่ะนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะแดน โพเดียมดีไซน์โมเดิร์นนะคะกระจกหรูค่ะ หรูจริงๆนี่ฟัง อย่างหนาหนามากค่ะโพเดียมดีไซน์โมเดิร์นนะคะหรูหราด้วยโครงสร้างนะคะที่ประกอบไปด้วยกระจกค่ะบอกเลยว่าเกรดดีมากๆดีไซน์เนี่ยโดดเด่นฐานนะคะอลูมิเนียมแข็งแรงค่ะตัวนี้นะคะยังมีดีไซน์ที่เขาเรียกได้ว่าเล่นอย่างปานีตนั่นเองนะคะแกะสลักได้สวยงามมากๆค่ะเหมาะสำหรับงานนะคะพิธีเปิดหรือว่าจะเป็นงานพิธีการต่างๆค่ะตัวนี้นะคะมีพื้นที่ที่ติดโลโก้นะคะด้านหน้าเนี่ยสามารถติดโลโก้ได้นะคะสร้างความโดดเด่นให้กับงานของคุณได้อีกด้วยนะคะราคาเช่าเนี่ยก็บอกได้เลยว่าถูกมากๆเพียงแค่ 4,500 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยหรือว่าสนใจใช้บริการกับ BC Event นะคะสามารถติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ 027599313 หรือ 027598481 ค่ะ